อันนี้ ยังนี่เกี่ยวอะไรยังนี่เกี่ยวยังนี่เกี่ยวเริ่ม วางใครอ่ะบาเกลเลยมาเกลไปไงบาดคืออยู่จะตาเอออาจารย์นี่
กินละ เห็นไหมครับ
เข้าห้องน้ำ
ถ่ายวิดีโอนี่จะ
ครับครับ
ใช่ก่อนเห็น
เห็นไหม
ใช้ไฟ
เอาบรรยากาศว่า
เข้าเลยไหม 3 ขีดกันนะ ทูโม
เอาใหม่ก็ได้ครับเอาหน้าจะได้เห็นหน้าตัวเองไหม สวัสดีครับวันนี้เรามา ปิกนิกกันนะครับ
ว่ายิ้มใครเป็นใครนะ
อากาศหนาวมากเลยนะครับ
ผีเลยอะ
นี่ขีด
อ๋อ
ช่วยกันส่องไฟหน่อยนะครับ
มีอะไรด้วย
มันเต็ม
หน้าตาเขาไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่สู้ผมไม่ได้ครับ
ถึง จะไม่หล่อนะครับแต่จิตใจหล่อมากครับ
หล่อด้วยปูนใช่ไหม
ไม่ใช่ ใครๆก็รู้จักผมนะครับ
ผมเอ็ดเวิร์ดครับ
ไม่ใช่
เอ็ดด้วย
ผลงานเรื่องล่าสุดก็คือ
แปะแล้ว ดอย
นะครับ
แปะแล้วให้หวย
ไปขอลายเซ็นมันติดปิ๊ก
ใจละ
โอ้โห ผม อ๋อ